พายุ ฝนเข้าแล้วนะครับนี่ หลังจากไม่ตกมานาน ก็รอรุ้นดูว่ามันจะตกไหมนั่นนี่ มาแล้ว โอ้ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ วัน เสาร์ที่สี่เดือน กรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ วันนี้ก็ พามาชมบรรยากาศยามเย็นๆนะครับ ฝนกำลังตั้งเขามาละ ลมแรงครับเนี่ย มืดมาเลย ยังไม่ตกสักทีนะครับนี่ กำลังตั้งเขามา ลมแรง ก็ ลมเย็นสบาย ลมแรงมากครับนี่ โอ้ เริ่มลงเม็ดหน่อยๆแล้วครับ ในกล้องยังไม่ค่อยเห็นนะครับ นี่ ครึ้ม บรรยากาศดีครับ ถ้าฝนตกมาก็ จะชุ่มฉ่ำนะครับ พืช ผักที่ปลูกไว้ก็ เจริญเติบโตดีครับ ได้รับน้ำฝน เริ่มตกไปปล่อยแล้วนะครับเนี่ย ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มาถ่าย บรรยากาศฝนกำลังจะตกนะครับ ก็ขอบคุณทุกการติดตาม สวัสดีนะครับ